โอเคสวัสดีทุกคนครับ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้ยทำไมเสียงโอ้ แป๊บนึงนะครับ ผมว่าผมกำลังเจอปัญหาบางอย่างแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน ตอนนี้ไร้ระเบิดแน่นอน เอื้อ เอื้อ โอเคทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ยเขาโอ้ โอ้ยทำไมเขาตื่นกันแล้วจ้าแป๊บนึงทุกคน ผมเปิดหน้านู้นเลยดีกว่า แอะกระตุก โอ้ยคอยตื่นแล้ว พวกสู้ไปไหนกัน โอ้ยรอด้วย เออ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 ทำไมมันแหลกงี้อ่ะ โอเค มันไปไหนกันอ่ะ มันไปอาบน้ำแน่เลย เราจะเดินอย่าง slow motion ทุกคน วันนี้เราตื่น ช้ามากเลย ไลฟ์น่าจะแหลกหน่อยนะทุกคน ไม่น่าหน่อย มันกระตุกจัง ผมเช็คแป๊บหนึ่ง อยู่วันนี้เน็ตก็ไม่ดีอ่ะ ทำไมเน็ตไม่ดีอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน ชิล ไม่ชิลละ ไม่ชิลละ วันนี้งอม คนหายไปไหนหมด คนละเอ้ย เขาอยู่ตรง โอ้ย เขาทำอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยอะไรแรกมากเลยอ่ะ แปลกๆ คือทำไมวันนี้ไลฟ์มันแหลกจัง โอ้ไม่ได้เปิดเสียงคนอื่นแล้วด้วย โอ้คนอยู่วันนี้ไลฟ์ก็ไม่ดีเลย <laughs> โอ้ยเงี้ย ทุกคนผมงอมจัง วันนี้วันอะไรเนี่ย ทำไมเน็ตกากงี้ โอ้ย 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 เปลี่ยนค่ายเน็ตดีไหมทุกคน พอเลย ไอเจสแม่ โอ้ยคนขอโทษคำหยาบ อ้า มันกระตุกจัง วันซี่อะไรเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อาลีน ไม่ล่าสิฉันขอโทษเพิ่งพอดีช่วงนี้ฉันจะ
ไม ไมล่า
ใช่แล้ว
ไมล่า M Y R A
เดี๋ยว
นะ
โอ๊ยทำไมพวกเธอลงมาไม่รอฉันเลยอ่ะ
ไม
เออ
เธอไม่ลง
ใคร
อ๋อชื่อทำไงไงไม่ชื่ออารีนแต่ชื่อไมล่าซะงั้นล่ะ
มาน่ะ
อ้าว
ไม่น่าจริงๆแล้วฉันชื่อไมร่าน่ะฉันแค่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันไม่อยากจะชื่อไม
เรื่องยาว
แต่ตอนนี้ฉันก็พอจำใจได้
อ๋อ
ฮะ
ชื่อสวยดีนะ
ขอบคุณนะ
อะไรเนี่ย วันนี้เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยทำไมอารินกลายเป็นอะไรเนี่ย
ก็
ไม่ใช่อารีนะเธอไมล่า
เอิ่ม
ไมล่า
ไมล่าใช่ไมล่า ที่ไม่ใช่อารีน
โอเคไมล่าดีนะฉันว่าฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
อ่าโอเคฉัน
โอเค
ฉันว่าฉันไปอาบ
มีแต่คนตื่นสายทั้งนั้นเลยเนอะ
อาบน้ำก่อนแล้วกันนะ
อรุณสวัสดิ์
สวัสดีโว
แล้วคอยมันหายตรงหรือยังอ้าไม่หาย ก็ขอเวลาเช็คเน็ตแป๊บหนึ่ง งอเอ้เงี้ยทุกคน วันนี้เราจะทำตัว ให้เชื่องช้าที่สุด
นายก็สวยมากว้าเดี๋ยว
ไมล่า
ใช่ไมล่าโนอารี
นะ ฉันคิดเดี๋ยวเรายืนขึ้นหน่อย
ใช่จริงๆแล้วฉันชื่อไมร่าน่ะ
ไมล่า
ว่าไง
ฉันแค่ใช้ชื่ออารีนปิด
นายสูงขึ้นไหมนายสูง
หน่อยน่ะ
ฉัน
ขึ้นหรือเปล่าหรือฉันฉันเตี้ยลง
เธอแปลกใจเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
เอ๊ะ
หนูแปลกใจ
อย่าอย่าบอกว่าสันนี่เตี้ยลง
อาน่าเดี๋ยวก็ชินหน้าลิ
ไม่ไม่ชินเลยพี่อาริไม่ไม่ไม่ไมไมล่าใช่ไหม
ฉัน ฉันว่าฉันก็ไม่ได้สูงขึ้นนะ
เอ๊ะ
ที่ชื่อไมร่าจ้ะ
ใช่ดาวใช่ไหม
โอเค
แล้วอารีนยังเรียกได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ทุกคน
ฉันไม่
อย่าไปยุ่งเลย
ซันซันนี่ขอถามหน่อย
แน่ใจนะแต่ฉันแนะนำเรียกไมร่าดีกว่านะ
อะอะไรเหรอ อะไรเหรอพี่ซันนี่
อารีนไมล่าอาจจะ
โอ้ถ้า
อ่าส้มจี๊ดคิด
ไม่ทันนะ
ถ้าฉันเผลอลืมชื่อเธอว่าไมล่าฉันไปเรียกอารีนนี่เธอจะด่าฉันหรือเปล่า
ว่า ซันนี่ เตี้ยเตี้ยลงไหม
ปะค่ะ
ไม่คุยด้วยไง
ส้มจี๊ด
ใช่จ๊ะ
ใช่
ต้องเรียกให้ถูกถึงจะคุยด้วย
ถูก
ได้ได้
เอา
บลูเบอร์รี่
ไมล่า
อ๋อใช่ฉันทำอย่าง
คนเรา
อย่าลงนะ
นี้ได้ด้วยฉันลืมเดี๋ยวฉันโชว์อะไรให้ดู
ไม่รู้
โอ้ย
นะอะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ
อะไรอ่ะ
อะ
โอ้โอ้โอ้
ฮะ
โอ้โอ้
อ๋อฮะ
ฮะ
เมื่อกี้
โอ้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คืออะไรอ่ะ
แต่ฉันโชว์ให้อีกรอบนะฉันเหมือนฉันจะกดผิดอ่ะแป๊บนึงนะ
คืออะไร
กระตุกอ้าว
เนี่ย
ก่อน กันไม่ได้นะ
โอ้ยวันนี้เน็ตขอเป็นไรอ่ะ
เออ
คนพบพลังตัวเองเมื่อไม่กี่วันก่อนเอง
อรุณสวัสดี
ถูกต้อง
โอ้ย เอาเอาเอา
อันนั้นคือพลังของพี่อาร์ไม่ไม่ไมล่าใช่ไหม
ฮะ
อะไรนะ
เอาทำไมเขาไม่ดึงเธอไปล่ะตอนแรกเขาดึงเธอไปไม่ใช่เหรอ
เออเรีย
ก็คือ
เอ่อปกติมันสามารถสลับที่ได้นะ
แล้วทำไมไม่ไม่สลับ
ก็คืออะไรอ่ะพลังพลังก็คืออะไรอะ
อ่าแป๊บนึงนะ
นั่น น่าจะได้สลับแล้ว
พลังก็คืออะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฉันกดไม่ได้
เอา
ที่โดน
เอาเธอ
อ่า
ช่วยเรียกไหมอ่ะ
ฮะ
มีช่วยเรียกไหม
เธอให้ฉันกดอัน
ระ
ยังไม่มี
อย่าบอกนะว่า
ระยะห่างมันไกลเกินหรือเปล่า
อย่าบอกนะว่า
ว่า
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่าตั้งปุ่มผิด
ระยะห่าง ระยะห่าง
ฉันไม่ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ตั้งผิดแต่ฉันเหมือนว่าปุ่มมันน่าจะหลุดนะเธอ
เมอร์ลินใช้พลังแล้วเหรอฉันตกใจหมดเลยเนี่ย
อ๋ออย่างนี้
<laughs>
อ๋อ
นี่เองสู้ๆนะ
เมื่อกี้ใครใช้พลังอ่ะ
ไปอาบน้ำ
อ๋อไมล่า
โอ๊ยเมื่อกี้เธอเป็นใครอ่ะ
เอ้าเอ่อ ฮะหมายความว่าไงน่ะ
อ่า
โอ้ยทุกคนแสบหูมาก
ลาน่าเสียงเรามันจะค่อนข้างดัง้
ใครใช้พลังเมื่อกี
คือพลังเธอมันแสบหูจังเลยอ่ะ
แต่ฉันว่าดัง
ใช่
แต่ฉันชอบเสียง
เสียงดังสุดๆเลยอ่ะ
อย่าใช้บ่อยได้ไหม
ฉันเข้าใจนะเคย
เสียงดัง
ฉัน
มีคน
มากเลย
ฉันตกใจอ่ะ
เคยมีคนว่าฉันเรื่องนี้มาแล้วนะว่าพลังฉันเสียงดัง
เสียงดังสุด
ใช่
ทุกคนฉันขอทำสมรุกุกุยบางอย่างก่อน
ถ้าจะไม่ผิดฉันคิดว่าก็น่าจะเป็นลาน่าป่ะวันนี้ลาน่ามาหรือเปล่าเธอไม่น่าจะมาป่ะเห็นว่านางป่วยเป็น
ตื่นสายจังนะ
ไม่รู้อ่ะ
ไข้สมน้ำหน้า
โอ้ย มึงเลิกใช้พลังดิ
แต่ฉันฉันกดวาร์ปได้เดี๋ยวฉันกดวาร์ปตัวเองหาคนอื่นไม่ได้อ่ะ
หรอ อ๋อเหรอ ก็ได้ก็ได้ตื่นเช้า
อ้าวอ้าว
ทำไมฉันพลังฉันแปลกๆฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลก
เธอปรับปุ่มผิดหรือเปล่า
อ้าว
ๆฉันปรับถูกแหละเอ๊ะอ๋อหรือว่าริมฉันปรับถูกแล้ว
เช้าก็ได้ เช้าก็ได้ตื่น
เอ๊ะ
ไม่เธอกดใช้ไม่พร้อมกันหรือเปล่ากดใช้ปุ่มไม่พร้อมกันอะ
ฉันไม่เคยเจอใครตื่นเช้าเท่านี้
อ๋อ
ปุ่มมันไอเนี่ย
แป๊บนึงนะฉันได้ละ เรื่องเองฉันขอโทษฉันขอโทษ
โอ้ยเสียงดังอะเธอไม่ต้องใช้บ่อยๆนะ
จริง แล้วก็ถ้าสมมติอารีมเผลอไป
ฮะ
เอ้ยไมล่าสิเผลอไปกดใช้หน่อยฉันว่าเขาก็น่าจะรู้ว่าไมล่าใช้
นี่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 ฉันว่าฉัน
อะไรอ่ะ
พบปัญหานี้ไลฟ์ไลฟ์กันหลดตุกมากเลยอะเนี่ยฉันกากฉันอยากปิดไลฟ์อะ
ไปด้วย
อ้าวเหรอ
ให้ฉันรีไลฟ์แป๊บนึงเธอฝากอุ้มหน่อย